สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูทรงลูกค้าขอข้างๆสั้นนะครับ ข้างบนไว้ยาว อันนี้ได้คุยกับลูกค้าก็ลูกค้ารู้สึกว่าสำเนียงน่าจะไม่ใช่คนแถวนี้นะครับ ก็เลยถามลูกค้าไปนะครับ ว่าเป็นคนที่ไหนลูกค้าบอกว่าเป็นคนนคร ผมก็เลยว่านครอะไรครับ แกก็ตอบมานครชัยเอแฮ่ลูกค้าติดตลกมากนะครับ นี้ลูกค้ามาไกลนะครับ มาจากนครพนมนะครับ น่าจะหลายหลายร้อยกิโลเลยนะครับ มาตัดผมกับเราก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ยังอุตส่าห์มาตัดผม ผมก็เลยถามลูกค้าว่ามาตัดผมนี้ มาไกลขนาดนี้นี่ขี่รถอะไรมานะครับ ลูกค้าบอกว่าขี่รถส่วนตัวมานะครับ ผมก็เลยว่า รถส่วนตัวมาเติมน้ำมันหมดเยอะไหมครับ ลูกค้าก็ตอบว่าอุ้ยรถผมประหยัดน้ำมันนะครับ เติมหมดไม่เยอะนะครับ เมียให้มาห้าพันกินไม่ถึงห้าร้อยผมก็เลยว่าอู้ประหยัดจังครับ กินน้ำมันไม่ถึงห้าร้อยเปล่าครับ กินข้าวไม่ถึงห้าร้อยนอกนั้นเติมน้ำมันหมดแห่โอเคครับนอกเรื่องมาเยอะแล้วครับ ต่อไปผมใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ในการสร้างเงานะครับ พอดีหัวลูกค้าค่อนข้างจะเป็นผมชี้แล้วก็หัวหลุมนะครับ ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงเส้นใหญ่ ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ สวยไม่สวยก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าเข้าใจอยู่ ลูกค้าแค่อยากมาลองนะครับ โอเคครับ จัดให้ครับ เป็นเขาเรียกว่าทรงอะไรดีเนาะแบบนี้ เอาเป็นว่าเปิดข้าง ทรงอะไรดีวะ เรียกว่ารองหวีก็แล้วกันเนาะทรงนี้ เพราะลูกค้ามาไกลมากเลยนะครับ จากคนนครนะครับ นครพนมนะครับ รู้สึกว่าน่าจะติดตามทาง ทางโซเชียลนะครับ น่าจะเลยเห็นผลงานก็เลยอยากลองดูนะครับ น่าจะมาตาม Google Map นะครับ ถึงมาถูกนะครับ ขี่รถมาถึงมาจอดหน้าร้านเลยนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ คนนครผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เป็นพูดภาษาอะไรกันนะครับผม ฟังจากสำเนียงผมก็ว่า ก็ไม่เหมือนคนแถวนี้ครับ ก็เลยเลยได้ถามลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ที่อุตส่าห์มาตัดกับเรานะครับ ถือว่าค่อนข้างร้านเราน่าจะทางโซเชียลน่าจะคนเริ่มรู้จักขึ้นเยอะด้วยนะครับ ตั้งแต่ทำคลิปลงนะครับ ต่างประเทศก็มาติดตามเยอะนะครับ เพื่อนบ้าน จากยุโรปก็มาเอเชียก็มานะครับ มาเยอะครับ มาติดตามก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นการออกแบบให้ลูกค้านะครับ เป็นงาน งานหวีร่วมกับฟันรอง ใช้ขึ้นทรงด้วยหวีแล้วก็ตามด้วยฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะครับ สวยไม่สวยก็ อยู่ขึ้นอยู่กับสภาพผมแล้วก็รูปศีรษะลูกค้านะครับ องค์ประกอบหลายอย่างนะครับ งานจริงตัดยากมากครับหัวนี้ ผมตัดให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับ เพราะค่อนข้างจะใช้เวลาเก็บนิดนึงนะครับ สองฝั่งน่าจะใช้เวลานาน ก็เลยตัดต่อแค่ข้างเดียวนะครับ แต่ถ้ามี โอกาสได้ ตัดอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายดูสองฝั่งนะครับ จะพยายามนะครับ ค่อนข้างจะ ต้องหมุนโต๊ะนะครับ แสงมันไม่พอ ก็เลยเกรงใจลูกค้านะครับ หมุนโต๊ะไปมาไปมา โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม